ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูการออกแบบชิ้นส่วนเบื้องต้นในขั้นตอนนี้ คุณควรจะได้ดูวิดีโออื่นๆของเราแล้วเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เช่นที่จับการใช้แคตตาล็อก ส่วนติดต่อผู้ใช้คำอธิบายของฉาก และที่สำคัญที่สุดคือ Triball ตอนนี้คุณได้ดูสิ่งเหล่านั้นแล้ว คุณจะสามารถเข้าใจสิ่งที่เรากำลังทำเมื่อเราสร้างชิ้นส่วนต่างๆ ภายใน IRONCAD ดังนั้นเพื่อเริ่มต้นสร้างชิ้นส่วนใหม่ของเรา เราจะเพียงแค่ไปที่แคตตาล็อกรูปร่าง แล้วลากและวางทรงกระบอก คุณจะเห็นว่าทรงกระบอกนี้ถูกไฮไลท์เป็นสีฟ้า นั่นหมายความว่ามันถูกเลือกเป็นชิ้นส่วน หากเราคลิกอีกครั้ง เราจะได้ไฮไลท์สีเหลืองนี่แสดงว่าเราได้เลือกคุณสมบัติที่แท้จริงแล้ว และเมื่อเลือกเป็นคุณสมบัติแล้ว เราก็มีที่จับปรับขนาด ดังนั้นเพื่อปรับเปลี่ยนรูปร่าง เราเพียงแค่เลือกที่จับที่เราต้องการปรับเปลี่ยน เราจะเลือกที่จับเส้นผ่านศูนย์กลาง และใส่ค่า 60 จากนั้น เราจะเลือกที่จับด้านบนตรงนี้ แล้วเราจะใส่ค่า 100 และตอนนี้เราได้รูปร่างที่อัปเดตแล้ว ต่อไป เราจะเข้าไปแล้วลากและวางบล็อกออกจากแคตตาล็อก และวางลงบนด้านบนของทรงกระบอก คุณเห็นไหมว่าเรากำลังได้รับการไฮไลท์ Smart Snap ดังนั้นเราจะวางมันลงตรงกลาง และจากนั้นบล็อกจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง และอีกครั้ง โดยใช้ที่จับเราจะปรับรูปร่างของเรา เราเริ่มดึงที่จับนี้ ตรงนี้ จากนั้นจับที่จับนี้ เราจะกดปุ่ม Shift ค้างไว้ และเล็งไปที่ขอบนั้น ดังนั้นเราจะ snap ตรงกึ่งกลางของพื้นผิววงกลมนั้น จากนั้นเราจะใช้ที่จับนี้และใส่ค่า 100 และตอนนี้เราจะแค่ดึงที่จับลงมา อีกครั้งกดปุ่ม Shift ค้างไว้ เราจะ snap ไปที่ด้านล่างของทรงกระบอก และสุดท้ายที่จับด้านบนจะมีค่า 80 ตอนนี้ถ้าคุณจำได้จากวิดีโอเรื่องที่จับ เราสามารถใช้ปุ่ม Ctrl เพื่อเลือกหลายที่จับเพื่อปรับขนาดแบบสมมาตร ดังนั้นกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ เราเลือกที่จับ 2 อันนี้แล้วเริ่มปรับขนาดและใส่ค่า 50 ตอนนี้ เราต้องการใส่ลบมุมบนชิ้นส่วน และในการทำเช่นนั้น เราเพียงแค่คลิกค้างไว้จนกระทั่งได้พื้นผิวสีเขียวที่เลือก จากนั้นคลิกด้วยปุ่มเมาส์ขวา แล้วคุณจะได้รับเมนูที่ใช้กับพื้นผิว เราจะเลือกคำสั่งลบมุมขอบจากนั้น เราจะไปที่ด้านซ้ายมือ คุณมีเบราว์เซอร์ คุณสมบัติ และเราจะทำลบมุมแบบระยะทางต่อระยะทาง และเราจะแค่เข้าไปใส่ค่าที่เราต้องการ เราต้องการให้มีการลบมุม 10 คูณ 5 หากค่าของการลบมุมอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง คุณสามารถสลับการลบมุมได้อย่างรวดเร็ว โดยการเลือกคำสั่งสลับค่าในตัวเลือกขั้นสูง เมื่อทำเสร็จแล้ว คุณคลิกเครื่องหมายถูกสีเขียว แล้วคุณก็ได้การลบมุมของคุณ ตอนนี้เราต้องการเพิ่มส่วนโค้งให้กับโมเดล และในการทำเช่นนั้น เราจะไปที่แถบริบบอนคุณสมบัติ จากนั้นคลิกเครื่องมือส่วนโค้งขอบ ตอนนี้เราจะเข้าไปในโมเดลแล้ว เราจะคลิกที่จุดนี้และจุดนี้ เพื่อใช้ส่วนโค้งกับพื้นที่เหล่านั้น แล้วเลื่อนไปเราจะคลิกที่2จุดนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ และเนื่องจากจุดเหล่านี้มีขอบที่เชื่อมต่อกัน ขอบทั้งหมดที่เชื่อมต่อกับจุดเหล่านั้น จะได้รับการใช้คำสั่งส่วนโค้งกับพวกมัน คลิกเครื่องหมายถูกสีเขียวเพื่อใช้คำสั่งส่วนโค้ง เมื่อเลือกส่วนโค้งแล้ว ตอนนี้เราสามารถกลับไปแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ฉันจะเพียงแค่คลิกที่โมเดลหนึ่งครั้ง เพื่อให้ได้ไฮไลท์สีน้ำเงิน ซึ่งหมายความว่าฉันได้เลือกชิ้นส่วนแล้ว จากนั้นคลิกที่ส่วนโค้งอีกครั้ง แล้วฉันก็ได้ไฮไลท์สีเหลือง ซึ่งแสดงว่าฉันได้เลือกส่วนโค้ง และคุณจะเห็นว่าค่าต่างๆปรากฏขึ้น และเพื่อเปลี่ยนค่าของส่วนโค้ง ฉันเพียงแค่คลิกที่ค่าใดค่าหนึ่งแล้วพิมพ์ค่าใหม่ ตัวเลข ดังนั้นตรงนี้เราจะใช้ส่วนโค้งด้านหน้าแล้วเปลี่ยนจาก 6 เป็น 12 ตอนนี้ฉันต้องการสร้างรูปร่างที่กำหนดเอง โดยใช้ภาพร่าง 2 มิติ และในการทำเช่นนั้น ฉันจะขึ้นไปที่แถบริบบอนคุณสมบัติ แล้วคลิกที่ Extrude นี่จะเปิดคำสั่ง Extrude ขึ้นมา สิ่งแรกที่คุณทำหลังจากที่คุณได้เลือกคำสั่ง Extrude แล้วคือ เลือกพื้นผิวที่คุณต้องการสร้าง Extrude ของคุณ และจริงๆ แล้ว ฉันจะแค่เลือกที่จุดนี้ตรงนี้ และกริดจรนาบการวาดภาพจะปรากฏขึ้น และกล้องจะปรับแนวโดยอัตโนมัติ ดังนั้นฉันกำลังมองตรงไปที่กริด และสิ่งที่ฉันจะทำตอนนี้คือไปที่แถบ Ribbon Sketch แล้วเริ่มวาดโปรไฟล์ของฉัน ฉันจะเลือกเครื่องมือ Polyline และเริ่มต้นที่ตำแหน่ง XY ฉันจะคลิกเมาส์จากนั้น ฉันจะไปที่พื้นที่นี้แล้วคลิกด้วยปุ่มเมาส์ขวา และเมื่อฉันคลิกด้วยปุ่มเมาส์ขวา กล่องโต้ตอบนี้จะปรากฏขึ้น และนี่จะช่วยให้ฉันสามารถใส่ความยาวและความชัน และฉันจะใส่ 150 และ 30 จากนั้นคลิกตกลงจากนั้น ฉันก็จะดำเนินการโปรไฟล์ต่อโดยใช้ปุ่มเมาส์ซ้าย และทำโปรไฟล์ให้เสร็จ ตอนนี้ฉันอาจต้องการแก้ไขค่าของเส้นเหล่านี้ ดังนั้นถ้าฉันเลือกเส้นนี้ คุณจะเห็นว่าขนาดปรากฏขึ้น ซึ่งสามารถแก้ไขได้ และฉันจะทำการแก้ไขสองแบบที่แตกต่างกันตรงนี้ เพื่อแสดงให้คุณเห็นถึงพฤติกรรมที่แตกต่างกัน สิ่งแรกที่ฉันจะทำคือเปลี่ยนค่าความยาวของเส้น และฉันจะปล่อยให้คุณเห็นมีตัวเลือกตรงนั้น เขียนว่า รักษาเงื่อนไขปลายทาง โดยการมีรักษาเงื่อนไขปลายทางที่ปลายเงื่อนไขทั้งสองส่วนของเส้นจะถูกรักษาไว้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ มุมต่างๆ จะถูกรักษาไว้ดังนั้น สิ่งนั้นได้ทำให้โปรไฟล์ดึงออกมาเล็กน้อยจากตำแหน่ง x y และนั่นก็ดีนั่นคือสิ่งที่เราต้องการแต่ให้ฉันแสดงให้คุณเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำในวิธีที่แตกต่างกัน ฉันจะเข้าไปแล้วใช้คำสั่งเดิมแล้วปิดค่านั้น แล้วฉันจะบอกว่าไปที่ 65 ตอนนี้มุมเปลี่ยนไปที่ด้านบนตอนนี้ เมื่อโปรไฟล์ของเราเสร็จแล้ว เราก็คลิกเสร็จสิ้นเพื่อสิ้นสุดสเก็ตช์นี่จะพาเรากลับไปที่ตัวช่วยสร้าง Extrude และนี่คือที่ที่คุณสามารถตั้งค่าตัวเลือก Extrude ต่างๆ ได้ และสิ่งที่เราจะทำคือ เราจะบอกว่าทะลุทั้งหมดสำหรับทิศทางที่ 1 และจากนั้นทะลุทั้งหมดสำหรับทิศทางที่ 2 และเราจะบอกรูปร่างที่เรากำลังสร้างให้ลบวัสดุ เมื่อเลือกแล้ว เราก็กดเครื่องหมายถูกสีเขียวแล้ว เราก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ดำเนินการต่อ เราจะกลับไปที่วิธีการลากและวางของเรา ตรงนี้เราจะลากและวางทรงกระบอก H ลงในดีไซน์ และเราต้องการตั้งค่าเป็น 10 หน่วยตอนนี้ คุณมีหลายวิธีในการจัดวางส่วนประกอบภายใน IRONCAD คุณสามารถใช้ Triball หรือคุณสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า Smart Dimension ในตัวอย่างนี้เราใช้ Smart Dimension ดังนั้น เราจะเข้าไปแล้ว เราจะไปที่เครื่องมือคำอธิบายประกอบ แล้วเราจะเลือกเครื่องมือ Smart Dimension แล้วเราจะ snap จากกึ่งกลางของรูนั้น ไปยังพื้นผิวด้านบนนั้น แล้วเราจะทำอีกครั้งจากกึ่งกลางของรูไปยังพื้นผิวนี้ เมื่อวางขนาดแล้ว ฉันเพียงแค่คลิกขวาที่ขนาดใดขนาดหนึ่งแล้ว พูดว่า แก้ไขขนาดทั้งหมด จากนั้นฉันสามารถใส่ค่าที่แม่นยำ ดูสิว่า ตอนนี้ฉันจะทำ60คูณ20 และตอนนี้รูอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการจัดวางตำแหน่งของรูคือการใช้ Triball ดังนั้นให้เราแสดงให้คุณเห็นก่อน เราจะลบรูที่เราใส่เข้าไป เราจะเพียงแค่ลากและวางรูอีกรูหนึ่ง แล้วตั้งค่าให้มีขนาดเท่าเดิมคือ 10 หน่วยตอนนี้ในการจัดตำแหน่งด้วย Triball ก่อนอื่น เราจะนำรูลงไปที่มุมล่างนั้น จากนั้นโดยการล็อกแกน เราจะจัดแนวรูให้ตรงกับด้านบนของพื้นผิวด้านบน ดังนั้นตอนนี้เรารู้ว่ารูอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องในพื้นที่ 3 มิติ และจากนั้นเราจะใช้ระนาบ 2 มิติ แล้วลากรูลงมาแล้ว เราสามารถใส่ค่าเดิมได้ ที่เราใช้ก่อนหน้านี้โดยใช้ Smart Dimension ดังนั้นจึงมีหลายวิธีใน IRONCAD ในการจัดวางส่วนประกอบสุดท้าย เราต้องการ shell ชิ้นส่วน และสิ่งที่เราจะทำคือ เราจะเลือกชิ้นส่วนด้วยไฮไลท์สแกน นั่นหมายความว่าเราได้เลือกมันที่ระดับ